สวัสดีครับมาพบกับช่องเกษตรในรั้วบ้านชาแนลกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้พาทุกท่านมาเก็บหอยนะครับที่เราเลี้ยงไว้นี่แหละครับมาดูกันครับ ว่าเราพอที่จะเก็บตัวไหนได้มั่งโอ้โหดูดิครับ อือดูสิครับ สุดยอดเลย โอ้โห โอเคครับเดี๋ยวเราเก็บเอาเลยนะครับ เลือกเอาตัวใหญ่นะครับ ตัวเล็กเราก็ไม่เก็บเอานะครับ มีมีตัวเล็ก ขึ้นมาเต็มหมดเลยนะครับจับอยู่ โอ้โหนี่นี่นี่ก็มีตัวเล็กด้วยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเลือกเอาเฉพาะตัวใหญ่นะครับวันนี้เราเลือกลงในนี้เสร็จแล้วเราก็จะเลือกตัวใหญ่ตัวเล็กก็จะปล่อยลงกลับที่เดิมนะครับ ที่เหลือ เอาลงไปเหมือนเดิม นะครับ ข้อดีของการเลี้ยงหอยในกระชังก็คือ เราสามารถที่จะเก็บ ตอนไหนก็ได้นะครับง่ายต่อการจับ เอาไปขายหรือเอาไปรับประทานได้มาดูบ่อนี้กันดูครับ พอจะมีตัวใหญ่ไหม โดยรวมแล้วก็มีตัวเล็กครับ อีกสักพักหนึ่งนะครับตอนนี้ปล่อยให้เขาโตก่อน เดี๋ยวเราค่อย มาจับเขาอีกทีหนึ่งมาดูบ่อนี้อีกทีนึงครับ พอได้ไหมอ้าว มีครับมีมีตัวเล็กตัวใหญ่อยู่ ค่อยๆจับเอานะครับ แล้วค่อยเอาตัวเล็กลงไป นะครับ มีตัวใหญ่ เดี๋ยวเอาตัวเล็กคืนลงไปนะครับ อ๋อก็ไม่อยากจะรบกวนเขามากนะครับ ที่เหลือก็เอาลงไปเหมือนเดิม โอเคครับ ที่หล่นนี้กลับลงไป อยู่ในนี้นะครับ โอเคครับ อือ ร่วงหลายตัวเหมือนกัน ก็ได้หลายตัวเหมือนกันครับ เมื่อเราได้หอยมานะครับเราก็เอามากักตัวไว้ใน กระมังนี้ประมาณ หนึ่งคืนนะครับ กับอีกหนึ่งวันหลังจากนี้เราก็จะนำหอยชุดนี้นะครับเอาไปเติมในบ่อซีเมนต์ ซึ่ง เราจะต้องให้เขาปรับสภาพนิดนึงนะครับ แต่ตอนนี้ก็ ไม่น่าจะมีปัญหานะครับ เพราะว่าดูแล้วเขาก็แข็งแรงดี เดี๋ยวเราเอาลงในบ่อกันเลยนะครับ เพื่อเติมในบ่อนะครับในวงบ่อซีเมนต์นี้เราต้องยอมรับครับว่าการเลี้ยงหอยในวงบ่อซีเมนต์นี้ จะ ประสิทธิภาพในการขยายพันธุ์นะครับของหอยนี่ จะลดน้อยถอยลงไปครึ่งต่อครึ่งเลยนะครับ แต่ ถ้าเราเลี้ยงดีๆนะครับเขาก็เติบโตได้นะครับแต่ว่าการขยายพันธุ์ การออกลูกในบ่อจะน้อยลงนะครับ ชุดที่เราเอามาเลี้ยงนี้เขาเติบโตได้นะครับสามารถที่จะโตให้เราเก็บเอาไปรับประทานได้แต่ว่าจะเลี้ยงให้ออกลูกในนี้ ต้องทำใจครับได้ประมาณ สิบห้า ไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับของธรรมชาติ นี่คือการเติมหอยนะครับ เติมแม่พันธุ์หอยแล้วก็ตัวเล็ก ของหอย ลงในวงบ่อซีเมนต์นะครับ ขีดจำกัดของการเลี้ยงหอยในวงบ่อซีเมนต์ก็คือ เขาออกลูกได้น้อยครับ แต่ว่าตัวที่เรานำมาเลี้ยงนี้เขาสามารถเติบโตได้ปกติ หอยตัวเล็กแบบนี้ครับเราเอามาปล่อยในวงบ่อซีเมนต์นี้เขาสามารถเติบโตได้ภายใน สามสี่ เดือนก็ เก็บเอาไปรับประทานได้เก็บเอาไปทำอาหารได้นะครับแต่ว่าการที่จะให้เขาออกลูกต่อนี้เป็นเรื่องค่อนข้างจะ มีเปอร์เซ็นต์ต่ำครับ เกษตรในรั้วบ้านชาแนลนะครับนำเสนอวันนี้เกี่ยวกับเรื่องการนำหอยขมจาก กระชังนะครับมาลงในวงบ่อซีเมนต์คือการเพิ่ม เติมหอยนะครับเพราะว่าหอยในวงบ่อซีเมนต์นี้เรามีขีดจำกัดในการขยายพันธุ์ เราก็ต้องนำหอยจากแหล่งธรรมชาติมาเติมครับ เลี้ยงให้เขาโตแล้วแล้วก็เก็บเอาไปรับประทานนะครับ แล้วเขาก็จะลดน้อยลงการออกลูกเพิ่มเติมมีน้อยมากเราก็เลยนำมาเพิ่มนะครับวันนี้ก็เสนอกัน ให้รับทราบเพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่คลิปต่อไปคลิปนี้สวัสดีครับ
กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเรารับชมคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ